พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ณ ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่ผู้แทนองค์กรดีเด่นจำนวน สิบเก้า รางวัล นักวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน สิบเอ็ด รางวัล นักวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน เก้า รางวัล และมอบโล่เกียรติยศแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองจำนวน สิบสี่ รางวัล รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รางวัล การนี้คณะกรรมการบริหารสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะอนุกรรมการสมาคมและเจ้าหน้าที่สมาคมเข้าร่วมพิธีในโอกาสนี้ด้วย สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนับสนุนให้บุคคลในวงการสื่อสารมวลชนผลิตผลงานที่มีคุณภาพเกิดประโยชน์ทั้งด้านการศึกษาการปกครองสิ่งแวดล้อมและความบันเทิงตลอดจนบุคคลดีเด่นด้านวิทยุและโทรทัศน์ที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดีเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและส่งเสริมการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ